สวัสดีค่ะ เกี๊ยวซ่าเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงและก็เป็นจานโปรดของหลายๆคนนะคะ ในประเทศจีนจะเรียกเกี๊ยวซ่าว่าเจียวซื่อ ญี่ปุ่นเรียกเกี๊ยวซ่า แล้วก็ เกาหลีจะเรียกมันดู ชื่อเรียกต่างกันแต่วิธีทำจะคล้ายกันหมดเลยนะคะ แม้กระทั่ง ไส้หรืออะไรแตกต่างๆนั้นก็จะเหมือนกัน รวมถึงวิธีห่อก็จะมีหลากหลาย แบบ วันนี้ป้าอีทจะมาโชว์วิธีทำแผ่นเกี๊ยวซ่า ซึ่ง วิธีของป้าอีทไม่ต้องใช้ไม้กลึงเลย จะใช้มือบี้ๆลงไป อันนี้จะเป็นไอเดียที่ป้าอีทดัดแปลงมาจากของ ไอเดียของคนจีนนะคะ เคยดูในเว็บของคนจีนที่เขาใช้ทำแผ่นเปาะเปี๊ยะ แต่อันนี้ป้าอีทจะเอามาดัดแปลงใช้ทำเป็นแผ่นเกี๊ยวซ่า แล้วมันก็จะง่ายๆก็ทำเสร็จไวด้วย เสร็จไวกว่าที่จะต้องมากลึง ทีละแผ่นนะคะ ส่วนผสมง่ายมากๆค่ะ มี3อย่าง มีแป้งน้ำและก็น้ำมัน เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะคะ โอเคค่ะ แป้งสาลี 200 กรัมค่ะ แป้งตั้งหมิ่น 30 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ถ้าไม่มีแป้งตั้งหมิ่น เพิ่มเป็นแป้งสาลีแทน 30 กรัมนะคะ จากนั้นเติมน้ำร้อน 150 ml ไม่จำเป็นต้องวัดอุณหภูมินะคะ ขอให้เป็นน้ำร้อน หรือน้ำเดือดก็ได้ค่ะ จากนั้นคนให้ทั่ว คนจนกว่า แป้งที่เป็นแห้งๆจะหมดไปนะคะ ถ้าหากว่าน้ำไม่พอก็ให้เติม หรือถ้าน้ำมากเกินไปก็เติมแป้งค่ะ คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นว่ามันจะมีแป้งที่เป็นผงๆติดอยู่ที่ขอบชามนะคะ แล้วก็คนจนใช้ตะเกียบหรือใช้ ที่คนอย่างอื่นนะคะ ถ้าใช้มือมันจะเลอะ ก็ใช้ตะเกียบคนไปแบบนี้ค่ะ คนจนทั่วๆ พยายามคนให้ถึง แป้งที่แห้งๆ เสร็จแล้วจากนั้นก็เติมน้ำมัน น้ำมันพืชธรรมดานี่ค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราจะมาเริ่มนวดด้วยมือนะคะ เราจะนวดแบบนี้จนกว่า แป้งโดจะเป็นก้อน แล้วก็แป้งแห้งๆที่ติดขอบชามทั้งหมดก็หมดไปนะคะ จนเกลี้ยงเลย แล้วก็ สำหรับ ท่านที่จะทำเกี๊ยว น้ำ เกี๊ยวซ่าน้ำ การทำแป้งโดนี้ไม่ต้องใส่ น้ำร้อนก็ได้ค่ะ ใช้น้ำเย็นแทนในส่วนผสมอัตราก็เท่าๆกัน อันนี้จะรู้สึกแป้งแห้งๆมือนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เป็นปกติเพราะแป้งโดของเราจะ ไม่แฉะมาก เนี่ยก็จะมาเริ่มนวดให้เนียนนะคะ นวดด้วยมือให้แป้งเนียน ประมาณ 5-10 นาที การนวดเราก็จะพับแป้งแล้วก็กด แล้วก็พับแล้วก็กดแบบ ในวิดีโอนี้นะคะ สำหรับการทำแผ่นเกี๊ยวสดเนี่ยมันจะอร่อยกว่าที่เราซื้อมา แน่นอนค่ะ แล้วก็ควบคุมความหนาบางของแป้งได้ อันนี้แป้งเนียนได้แล้วนะคะ เนียนได้ที่แล้วเราก็จะมาแรปด้วยแผ่นฟิล์ม จากนั้นพักแป้งโดไว้ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ผ่านไป 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำแป้งโดที่เราพักไว้ให้คลายตัวแล้ว ออกมาทำการตัดแล้วก็ รีดให้เป็นแผ่นค่ะ ป้าอีจะใช้แป้งข้าวโพดในการเป็นแป้งนวลนะคะ เพราะว่าแป้งข้าวโพดจะไม่ไปติดกับแป้งสาลีค่ะ จะเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่ง ป้าอีจะเจาะรูตรงกลางเป็นคล้ายๆโดนัทแบบนี้นะคะ แล้วก็ยืดค่อยๆยืดแป้งออก จากนั้นก็ป้าอีก็จะตัดเป็น2ส่วน นำแป้งโดส่วนหนึ่งใส่ถุงกันลมเข้า แล้วก็พักไว้ก่อน คลึงแป้งให้เป็นเส้นนะคะ ยาวออกไปอีกนิดนึง เสร็จแล้ว เราก็จะมาตัด ออกให้ได้ชิ้นละประมาณ 8 กรัม หรือไม่เกิน 10 กรัมนะคะ สูตรนี้ทั้งหมดก็จะได้ประมาณ 40 ชิ้น จากนั้นเราก็เอา แป้งโดเป็นก้อนๆมาบี้แบบในภาพนะคะ บี้ให้ได้ประมาณเนี้ยค่ะ ทำไป ใช้มือกดๆ กลึงๆให้เขากลม นะคะ ให้เขากลมแล้วก็ขนาดใกล้เคียงกัน ใช้มือบี้ลงไป ค่ะ ป้าอีจะ ทำประมาณครั้งละ 10 แผ่นในคราวเดียวกันนะคะ จะกลึงแบบนี้วางลงไปค่ะ เนี่ยก็กะเอาค่ะ ให้ได้ขนาดเท่าๆกัน ใช้มือบี้ๆ คลึงๆรอบๆ แล้วก็หมุนๆแบบอย่างนี้นะคะ ทำให้กลมๆนิดนึง บี้ลงไปแล้วก็จับแป้งหมุนๆให้ทั่วค่ะ ค่ะ ถ้าบางคนอยากใช้ไม้กลึงก็ บี้แบบนี้ไว้แล้วก็เอาไม้กลึงได้เลยนะคะ ส่วนป้าอีทจะทำให้ดูว่า เราสามารถไม่ต้องใช้สำหรับไม่ต้องใช้ไม้เลยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วก็ทา แป้งข้าวโพดนะคะ ลงไปเยอะๆนะคะ กันติด ทุกแผ่นเลยนะคะ เนี่ยทาให้เยอะหน่อยนึง แล้วก็ แปะลงไป ค่ะ ทาด้วยแป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดจะเป็นตัวทำให้ไม่ติดกัน ถ้าเราใช้แป้งสาลีมันก็จะซึมติดกันไปเลยนะคะ จะแกะออกยาก เนี่ยประมาณ 10 แผ่นแล้วนะคะ ก็ใช้มือกดลงไปแบบนี้เลยค่ะ กดลงไปง่ายๆเห็นไหม เขาก็จะ เป็นชิ้นใหญ่ขึ้น แผ่นที่อยู่ข้างหน้าก็จะเล็กกว่าแผ่นอื่น แล้วก็จะมาตกแต่งให้เท่ากัน ไปจะกดตรงที่ ขอบของแผ่นนะคะ จะใช้มือกด หมุนแล้วก็กดให้ทั่วทั้งแผ่น แผ่นแป้งเขาก็จะขยายออกตามที่เราต้องการเสร็จแล้วเห็นไหมคะ นี่ทำจนหมดได้ประมาณ 40 แผ่น สวยๆ ง่ายๆเลยค่ะ ไปมีคลิปทำไส้เกี๊ยวแล้วก็วิธีห่อเกี๊ยวอีกต่างหากนะคะ สามารถดูวิธีทำไส้วิธีห่อวิธีทอดเกี๊ยว วิธีทำน้ำจิ้มแล้วก็ไปก็จะมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษอีกต่างหากดูได้ในคลิปต่อไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็สนุกกับการห่อแล้วก็การรับประทานเกี๊ยวได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ